มะขาม ว้ายสมปากแทนเด้ พี่น้องเอ้ย มะขามส้มเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายสิไหล อันนี้มันอยากเป็นหมอกอันนี้ แต่เฮิงเติบนี่เนาะสร้างมานี่
โดย
15ต้น กระเบื้องนี่น้องก็สร้างมาใหม่เลยบ่หรือว่า ของเก่าเขา
ของเก่าแต่โดนแล้ว
ของเก่าเขาบ่
บ่แบบว่า แต่ทำอิฐหั้นน่ะพ่อของน้องซื้อหั้นน่ะซื้อแต่ห้านน่ะมาเลย
ซื้อห้านเลย
โดย
เอาของใหม่ด้วยเถอะเนาะ
โดยแบบว่ามันโดนแล้วก็เป็นสีแบบนี้หั้นน่ะ
จนตายชี
โดย
ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนอยู่
โดย
ก็บาปก็ บ่กระเบื้องกันตัว
บ่คือ น้องว่าแท้
ต้องว่าเท่เอาค่ะโอเคโอเคใช่ไหม
โดย โดย
เท่ก็เท่แล้วอ่ะอุ้มได้บ่ อย่าว่านะตะปู โอ้ย
แสดงว่าคอยเข้าใจผิดมาตลอดนี่เนาะ
อาจจะว่าตำปูว่าแต่เก่านะ
เขาบ่ได้เอิ้นว่าตะปู
โอ้ย
เอิ้นว่าเล็กตะปูหั้นน่ะ
พูดแล้วอยากอายเด้ อย่าปล่อยเด้อคลิปนี้เด้อ
บ่ได้เด้อซอยนี่คอยสร้างตะกล้องคอยรัวเลย หมูมีตัดอีกหมูมีตัดอีก บ่ ตัดเติดไปช่าง ไป ว่าเฮ็ดหยังนั่น โอ้ย มานอนคักแท้ผู้สาวก็ได้ โอ้ยเมื่อยบ่ นี่ได้ไรมากใช้เดี๋ยวนี้
อยู่เรือน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่กกใส่กุ๊บ คิดว่ามาแต่ หาหน่อไม้ใช่ดอก
บ่
สบายดีพี่น้องเนี่ยน้องนางโดย
โดยสวัสดี
พี่น้องเอ้ย เอา ฮ่าตัว ลงมาสังลุมพี่ก่อนด้วยนะ
โดย เจ้าหน้าก็ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะมือที่สองแล้วเฮาก็ อยู่บ้านวังคูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุ สู่คนคือเก่าพี่น้องนี่เนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงพาทั้ง บ่ตูนพี่น้องเนาะเข้ามาอันเจาะน้ำ เฮือนเอ้ยอันเมลูกชีนี่แหละอันหัวลายหางโตแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งทางเฮือนสาวนางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไผเฮ็ดหยังตามปกๆดูน่ะตำหยังน่ะ
เด็กน้อยเพิ่นตำเมียง
ตำเมี่ยงเบิ่งดูตำเมี่ยงหยังน่ะ
ตำส้ม
เบิ่งฮะ
เข้าไป
พี่น้องเอ้ย ตำหยังบักล่ะ ตำเมี่ยง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปอโธ่ โหตำมะขาม ว้ายสมปากแทนเด้ พี่น้องเอ้ย ขามส้มเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายสิไหล ใส่อย่างนี้แล้วนี่ เจ้าบ่ยันเจ็บท้องบ่ ฮะ โคกเราคักแค่นี่ โคกไหม้เลยพี่น้องเอ้ย โคกหินบ่มีบ่พวกละ
บ่
ใส่ไม้อยู่ต่ำ แบบธรรมชาติดีพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวนี่บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็สาชมกินอยู่กินแต่กินชมบ่เจ้า
เลย
สบายดีด้วยสบายดีป้าลุงด้วย สบายดีด้วย
สบายดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไปเอามาจะใช้มะขามน่ะ
นั่นกบคือน้
ขึ้นเอา
โดย
โอ้เก่ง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 เพื่อมันตกผมบ่ละ ตกมาเสียบดากได้ไม่เสียบดากได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไป ลงมาทางลุมก่อน เฮ้ยกุบงามไปเด้นี่เนาะ <laughs> แต่ว่าเสียงหัว พี่น้องเอ้ย ผู้ พี่น้องเอ้ย แดดเปี้ยงเปี้ยง ตีนเชาให้เอามาให้ละนี่2 4 6 8 9บ่าวบุญ
โดย
บ่าวบุญสลวันบ่
โดย
แล้วแกมาตอนใด
มื้อเช้านี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีไผมาแจ้งข่าวอย่างนี้แล้วนะ
บ่าวบุญกับบ่าวยาวเพิ่นมา
โดย
บ่าวบุญว่าสิสร้างใหม่บ่าวยาวก็คือกันหั้นนะ
อ๋อสร้างไม้สร้างตอก
โดย
อ๋อไม้ยังบ่ครบอยู่อันก็บ่ได้หลาย
ไม้ยังบ่ครบหั้นนะ
พี่น้องเพิ่นสิเอามาให้มันครบ
โดย
เสานี่พอแล้วบ่บ้าเอามาใส่อีกอันนี้น่ะ เห็นมันขึ้นหน่อยนึง
น้อยเดียว
ฮะ
สั่งเพิ่นเรื่อย
อันนี้ให้ได้
โดย
บ่ต้นมันเท่าไหร่บัดนี้น่ะ2 4 6 8 10 12 14 15ต้น โอ้
ต้นมันบ่งามเสามันบ่งามหั่นนะ
15ต้นมันสิซ้ำได้พี่น้องเอ้ย2 4 6 8 9เพื่อนอันเสาเพชรยัง9ต้นหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่ะนี่ไม้นี่น้อง สิไปทางไหนคือใส่เสื้อลายมอยคักแท้
อยู่เฮือน
บ่
ฮ้อน
โอ้ใส่เสื้อคือสิเข้าป่าเข้าดงแท้ซิดอก
<laughs> ฮ้อนก็เลยมันเสือ
อันน่ะไปนี่มีบ้านคนบ่ให้ถามนี่
บ่มี
บ่มี
โดยปลาเล้าหั่นนะ
ถ้าไปบ้านคนนะข้ามไปพุ่นเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยพ่อแม่ไปใส่เบิดใช่มันนี่
แม่ไปหาควายแล้ว
ไปหาควาย
โดย
ควายเฮีย
โดย
เอ้ามีคนควายผู้บัดนี้
<laughs> บ่แบบว่ารับจ้างควายเพิ่นหั้นนะ
รับจ้างเลี้ยงควายเพิ่น
โดย
ออกมาพี่เลยเฮ้ยมันก็กล้องบ่เห็นแล้วน่ะบังเสาอยู่ อ๋อรับจ้างเลี้ยงควาย
โดย
เพิ่นให้ได้น้องนะ
ก็แบบว่ารับจ้างเลี้ยงควายเพิ่นล่ะสมมุติว่ามีลูกก็ปันกันหั้นนะ
อ๋อเลี้ยงรับจ้างก็คือ สมมุติว่ามันได้ลูก2โตกับปันพุ่นละโต
โดย
ลายบ่เพิ่นเลี้ยงรับจ้าง
บ่ได้หลายควาย3ตัว
โหยากเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อมันบ่แม่นเป็ดแม่นไก่แม่นหมูเนาะ เพื่อสิได้ตัวหนึง2ปีหนึง2ปีพุ่นเนาะ
โดย
บ่ง่ายบ่ง่ายเพื่อสิได้ตัวหนึงพี่น้องเอ้ย ป้อแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแท้อันนี้ เพิ่นก็เงียบกิ๊บเบิดพากันนอนเว้นเบิดแล้วบ่จักบ่ไปลิ้นบุญเด้อบ่คืนนี้ไปอยู่บ่
ไป
โอ้ย่างไปบ่
ขี่รถ
รถไล่ได้รถนั่น
<laughs> ได้แล้ว
อ๋อ
ขี่รถหมู่หั้นนะ
บอยพี่น้องเอ้ยไปกับไผเบิดเลยบ่นะมื้อนี้
ไปกับน้องบุญแล้วก็มีหมู่มาชวนนำผู้หนึ่ง
เดี๋ยวพ่อแล้วไปเฮือนน้องบุญก็ชะม้อยอยู่ มีแจัดอยู่แต่ว่านอนดึกบ่จักว่า
ก็บ่ได้ดึกนะ
ยังบ่ตื่นอยู่
<laughs> มาแต่บุญก็11 12โมงนี่แหละ
ไอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ11 12โมงก็ดึกเติบได้หั่นน่ะ บ่เตียงก็เพิ่นแหละนอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีงานบุญเฉลิมฉลองหยังก็ล่ะ
บ่ได้
บ่เพิ่นเฮ็ดบุญหยังวะ
บ่รู้จัก
บ่จักเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่เตียงได้ยินแต่ว่าคล้ายๆว่าบุญเฉลิมฉลองกุฏิหรือว่า หอกองบ่นี่แหละครับบ่แม่นนี่ก็จักอย่างนี่แหละอยู่ในบ้านใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทางชาวบ้านชาวเมืองก็แล่นไปลิ้น บุญเสียสะอยู่แต่บ่เตียงบ่ได้มาเมื่อคืนนี่เมื่อยก็ได้นอนอยู่ห้องเนาะ ไปซั่นก็บ่เมื่อยว่าสิมาเลาะเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย งานบุญแถวบ้านเพิ่นมันเป็นแบบใดวะ ก็บ่ได้มาเลาะซับเนาะ โธ่แดดเปรี้ยงๆ ทาง ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปอาบน้ำอาบในเอ๊ะก็ทึกอยู่น้ำห้วยยังไหลอยู่บ่ตอนนี้เนาะ
โดยยังไรคือเก่า
เบิดตลอดแรงตลอดพ้นบ่
โดย
ดีแท้เนาะ ไหลตลอดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นได้พักหญ้าเฮาหมักแตงหมักเต้าออกแล้ว ปลูกบ่
ปลูกแล้ว
โอ้ปลูกน้องเอามาได้น้ำมาหดมาได้
หาบเอามา
หาบมาหด
โดย
ปอ
หดแต่ละเช้าก็ 5-6 หาบนี่แหละ ก็หาบเอามา
อันตรายอยู่เด้เนาะ บ่ถ้าเจาะมองใกล้ๆได้นี่ใครอยู่แต่มันเจาะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใช้ไปเบิ่งด้วยเนาะไป
โดย
อยู่สวนพุ่นบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งมาเยี่ยมยามเบิ่งแล้วจักเล็กจักน้อยมองที่เราปลูกหมักแตง แต่ก่อนหั่นพี่น้องเอ้ย เหี่ยวใส่ผักก็ได้
ผักหากับบงมื้อเช้านี่
บ่อ๋อ บ่วงกลางคืนเฮ้ยบ
โดยบง่แล้วไปบ่ได้เอาแนวปกเอาไว้
นี่ แมงเต่าทองเฮ็ดแล้วนี่
แม่ ปลูกคู่คุ้มเลยแต่ว่าบ่ออกออกหน่อยเดียว
อันตรายนี่ ต้องเอายามาฉีดนี่ ยากกับตัวนี้แหละปลูกหมักแตงหมู่ แมงเต่าทองกิน ผักยังจะน้องนี่
ผักกาดสำดอก
สำดอก
โดย
นี่ได้ปลูกยังนี่
ผักหอม
หาบมาหด ปอ
หาบมา
กระบาบแท้เนาะพี่น้องเนาะ
หาบมาคู่เช้า
หาบแต่เช้ามาแต่พูดติ
<laughs> โดย
สายยางกันป้าโตพี่น้องเพื่อจะฮอดพี่มันก็บ่แม่นง่ายๆ อีตนเราแหละเนาะ มันยากเนาะ คนละหม่องคนละบอนที่เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เจาะน้ำให้ก็ให้เจาะบ่อเดียวแต่ให้ใช้สองคนพี่น้องเจาะน้ำกันแหละก็ได้เจาะ เราเห็นมีความคิดเห็น ว่าเจาะขึ้นสาวเพชรให้เราคุยกันเองนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยากอยู่ที่ได้พู เนาะถ้ามีสายต่อมาถ้าจะได้อยู่ สายมันยาวเบิดเท่าใดเป็น50-60 เมตรพุ่นไปจ้ะฮอดได้60-70 เมตรพุ่นแหละ ไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กระบะกระบอกมันมีหน่วยเดียวนึงก็ปิดตำกินซะ ตำกินอยู่บ่เจ้าของกินอยู่บ่
<laughs> กินตลอด
กกเดียวนี่ได้
โดย
ห่วย มันคือดีแท้เนาะเลี้ยงจนกุ้มแต่แกแต่ปี้ อันนี้ก็เป็นขอนมันได้นี่เนาะ
โดย
ปิดกินอันนี้ก็แม่นนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ค่ำคูนนี่ดีนี่ มันบ่บวมบ่เนาะ
บ่
โอ้ยามผอกยามผลเนาะต้องสิบวม แต่เก่าแถวบ้านบ่เตียงนี่ดินไปนี่บวมมันปลูกบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย มันอยากตาย อันนี้มาใส่ไม้บ่นี่เนี่ย
หากกะว่านมือว่านนี่หั้นนะ เป็นผักหอมผักกาดแล้วก็หน่วยมักถั่วมักแตงเป็นของเบาตูนหั้นนะ เพิ่นซื้อมาให้
บ่นะอันนี้เด้มะฮุ่งเด้
หมกหุ่งนี่ของน้องเอง หมกหุ่งตัวผู้แล้วน้องก็ตัดยอดมัน <laughs> ต้นนั้นนะ
ตัดยอดมันออก
โดย
เพิ่นตอนเราก็ได้อยู่ได้เห็นวิธีเพิ่นตอนอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคปะนี่แหละแต่ว่าคำแบบนี้นี่บ่ได้กินนี่คำบ่หาแนวมาฉีด ปลูกไว้ซื่อๆนี่มันบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เฮาเฮ็ดนี่บ่ได้แม่นง่ายได้พี่น้องเฮาสิปลูกหมักแตงหมักเต้าปลูกนั่นปลูกนี่ เพื่อว่ามันสิเป็นหมากเป็นผลนี่บ่ได้ง่ายๆ เป็นว่าสิปลูกน้ำแล้วหดได้เลยบ่เตียงเคยผ่านมาก่อนอยู่ จุดๆนี้นี่ปลูกหมักแตงหมักเต้านี่หมักหมูหมักถั่วนี่ มันต้องใส่ยา ใส่ปุ๋ยแบบยาฆ่าแมลง แต่บ่เตียงก็บ่อยากเฮ็ดมันสิแหละเนาะต้องยาใส่ยาแบบเฮามักเอายาไล่แมลงหั้นนะ ให้มันคิวให้มันไป แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังมันเลยนะแม่นบ่ได้กินปลูกไว้ซื่อนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เหมือนเรื่องง่ายๆ ไม่ว่าสิซักลงขี้ดินเนี่ยได้กินโลดพี่น้องเอ้ย มันบ่ปลูกง่ายคือข้าวปานใด โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยก็ กำลังสิได้เฮือนใหม่ทางน้องนางเพิ่นเนาะแต่ทางบ่ยาวก็บอกอยู่บอกว่าเตียงให้ มาเบิ่งมาแยงซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ ยังบ่เคยเฮ็ดหลายหลังว่าซั่นซะทางบ่ยาวก็ได้ให้ทางเหนือพี่ก็ มันยากอยู่พี่น้องเอ้ยสิหา ไม้หาตอกก็ยังยากโอ้ยากแฮง สั่งเอาก็บ่ได้ง่ายๆเพื่อสิได้ <sighs> เอาไปมาปูนนี่สิถือก็ไม้บัดนี้ต่อไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ สั่งเขียงมันมาแต่ว่า6เขียงอัน9เขียง ตีนเสามันนี่แต่นี่15 15นี่ใหญ่เลยพี่น้องพุ่นได้เบิดเด้อนั่นหมดนี่ จะเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเด้เนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พ่อจะว่าเป็นคนเอามานี่
แกะมาเอง แบบว่าจ้างเพิ่นหั้นนะจ้างเพิ่นแกะมาให้
ต้นเท่าไหร่ละฮู้อยู่บ่
ที่น้องสั่งเดือนก่อนนี่หั้นนะ ต้นหนึ่ง450,000
450,000
โดย4ต้นก็1,800,000
โอ้แพงเติบเนาะ แสดง ไม้ยังบ่ได้งามส่ำตัวนี้ใช่ไหม
โดย
นี่เป็นไม้แก่น ไม้แดงบ่ล่ะ
น้องก็บ่รู้จักคือกัน
อาจจะเป็นไม้แดง แต่ก็นั่นอยู่ แต่อันนี้มันบ่อยากแก้นปานใดพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ดอกใครกลัว อันนี้มันอยากเป็นหมอกอันนี้ แต่เฮิงเติบนี่เนาะสร้างมานี่
โดย
15ต้น กระเบื้องนี่น้องก็สร้างมาใหม่เลยบ่หรือว่า ของเก่าเขา
ของเก่าแต่โดนแล้ว
ของเก่าเขาบ่
บ่แบบว่า แต่ทำอิฐหั้นน่ะพ่อของน้องซื้อหั้นน่ะซื้อแต่ห้านน่ะมาเลย
ซื้อห้านเลย
โดย
เอาของใหม่ด้วยเถอะเนาะ
โดยแบบว่ามันโดนแล้วก็เป็นสีแบบนี้หั้นน่ะ
จนตายชี
โดย
ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนอยู่
โดย
ก็บาปก็ บ่กระเบื้องจนตายชี พี่น้องเอ้ย จนบินไปได้เฮิงดีนี่ แต่บัดด้วยความที่ว่างบมันบ่พอเนาะ
โดย
ยังบ่มีเงินมีคำไปต่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้แต่ไม้ตอนนี้ทั้งบาบุญก็ว่ายามมาแจ้งว่าได้แต่ไม้บ่
โดย
แนวอื่นยังบ่มี
โดย
ค่าสอบค่าสร้างมันยังก็ยังบ่มี
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยก็จังว่ากัน ทางบ่เตียงก็สิ มาเบิ่งน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิช่วยกันให้มันแล้วเป็นหลังเป็นหลังไป ทางอันน่ะ สาวผู้ไทยกำลังเริ่มขึ้นทางน้องซันไลก็กำลัง หาสร้างไม้อยู่แต่ว่ายากพี่น้องเอ้ยมันบ่มี ในห้านก็ได้ แล้วก็ ทางน้อง เนี่ย เอื้อยเลยเนาะเอื้อยสั่น พี่น้องเอ้ยทั้งลุงเฮิมก็สิเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอยู่เฮ็ดห้องน้ำพร้อมว่าซั่น แต่ว่าทั้งน้องตูนนี่ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วเนาะเฮือนหลังในเอิ้นเทินอยู่ ทั้งบ่าวจ้อยเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยก็ดีแล้ว เนาะ นี่ก็แต่น้องนางนี่น้องทั้งน้องซุกก็ได้แล้วน้องเพชรก็ บริแก่ บานประตูกับวงกบมาให้แล้ว ก็สิโอเคแล้วสำเพื่อนน้องเพชรเดี๋ยวโอเคได้สำนั้นนะพี่น้องเอ้ยพออยู่แหละเนาะ
โดย
สำนั้นก็โอเคโอเคป่ะสำนั้น
น้องก็ว่าโอเค
<laughs> พอได้อยู่ได้เช่าก็ตอนนั้นก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันหยิบไปจับอยู่แบบนี้ เนาะมันก็บ่อยากปานใด นั่นก็เพิ่นแอมใหม่ได้น่ะเนาะ มาบางหันยังใช้พยางมุงอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นฮักแกแอม
กินข้าวกินน้ำได้น้องมื้อนี้
กินแล้ว
ข้าวเที่ยงหั่น
โดยกินปองปลาบาวุ่นเอามาให้แต่เมื่อวานนี้
ได้หยังกินมื้อนี้ ยังบ่เบิดอยู่
โดย
โดย ไปซะอันมื้อนี้อ้ายซื้อบักหมูมาฝากบรรยากาศร้อนๆนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
พากินบักหมูบ่มีไผปลูกบ่แถวนี้
บ่มี
ได้ยินข่าวว่าอยู่เซโปนนี่บ่มีคนปลูกหมูเด้อเนาะ
โดย
ปอ อยากกินได้ใช่ป่ะนี่
แบบว่าปลูกบ่ได้ดินแถวนี้มันบ่งามนะ
อ๋อ
ก็เลย ปลูกก็คือมักแตงน้องค่ะ ปลูกก็ยังบ่งามปลูกมักแตงโมนี่แฮ่งเด็กมันบ่งามมันบ่เป็นมากนำ
ดินมันบ่ได้ดินมันบ่ให้เนาะ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จังว่ากัน ไป เอาหมึกหมูไปละไปเอาหมึกหมูมา ไปสู่เพิ่นกิน ซื้อหมึกหมูมาพี่น้องเอ้ย ยายไปทีละเฮือนทีละเฮือน เนาะ ให้ไปทางน้ำทางในเนี่ย
น้าสาวของน้องนี่แหละ
บ่
โดย
ช่างจมช่างงุ่มๆอยู่นี่ก็ได้
โดย
จมมาช่าง
โอ้ นี่แหละว่าเรื่องตำปอกตำปูนี่แหละ
ตำปู
ตำปู
มาใช้ตำปูบัดนี้
ตำ ปูไปเลย
เอาแต่สิว่า เมากันแล้วมันตุนบ่ สบายดี ตำปู
น้องนำน้องเอ้ย
เอาแต่สิว่า
สบายดี
เอิ้นมายังฉัน
ตะปู
อ๋อ ปูเนาะ
ตะปู ไปสิว่าตำปู โอ้ยมือเจ้าได้ข่อย
เนาะพี่น้องไงจอกนัวผมม่วนเดี๋ยวไปหากับข้าวกับน้ำไปต้อนมันก่อน
ไป
เนาะ ป้าเฮือนแถวนางได้เสาหรือบ่นี่
โอ้ยเคียง
เคียงเสา
เคียงเสา เมื่อยเลย เมื่อยมาตูนเลย
กับเก่าไปต้อนเพิ่นก่อนเพิ่นว่าท่าเพิ่นว่าบ่เตียงไง
ท่าหยัง
ท่าตะปูเพิ่นว่า
ท่าตำปู
ลอกตะปู ลืมไปก็ได้มันติดปากติดคอแหละมันก็สิประมาณนี้แหละ
เอาชึกจักหมอลำต้นเอาไปให้เพิ่นแหน่อ่ะน้องอ่ะบังโมไอ้บังโม แตงโมแตงโม พาสู่กันกินเด้อ โดยสบายดีได้เด้อ บ่ได้เทือนบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดเทือนบ่
บ่
พี่น้องไง อ่ะน้องอ่ะ น้องฮู้อยู่ว่าบ่อ้ายเคยปลูกหมูมาก่อน
บ่ฮู้
ฮะ น้องเชื่อบ่ว่าอ้ายปลูกเป็น
เชื่อ
เชื่ออยู่บ่เอาคือเชื่อ
โดย แบบว่าเบิ่งแต่คำว่าคำจาอายกับน้องเสือแล้ว
เอ้าคือว่าจังซั่นแล้วบัดนี้
แท้ว่าแท้
มันเป็นได้คำว่าอ้าย
แบบว่าคำว่าอายกับแบบว่าต่างๆอยู่หน่อยนึงหั่นนะ
ต่างๆต่างไปได้น่ะเนาะ
ต่างแบบว่าต่างภาษาหั่นนะแบบว่า อายเฮ็ดหยังกับน้องเสือหั่นนะ
โอ้
หมายความว่าจังซั่นหั่นนะ
อ๋อบ่คือบ่คิดว่าว่าอ้ายสิเว้าตัว
บ่คือ น้องว่าแท้
ต้องว่าเท่โอเคโอเคซั่นน่ะ
โดย
เท่ก็เท่แล้วอ่ะอุ้มได้บ่ อย่าบอกนะตะปู โอ้ย
แสดงว่าคอยเข้าใจผิดมาตลอดนี่เนาะ
อาจจะว่าตำปูว่าแต่เก่านะ
เขาบ่ได้เอิ้นว่าตำปู
โอ้ย
มันเล็กตะปูหั่นนะ
พูดแล้วอยากอายเด้ อย่าปล่อยเด้อคลิปนี้เด้อ
บ่ได้เด้อซอยนี่คอยสร้างตะกล้องคอยรัวเลย บ่มีตัดอีกบ่มีตัดอีก บ่ ตัดเติดไปซะ ไป บ่ได้ตัดดิเดี๋ยวครับบ่คักตะปูผู้
ช่วยเพิ่น ห่วงแล้วเนาะ
บ่ท่วงก็ยาดอก ว้ายก็ชื่อตำกับส้มหมูป่าผมมันนี่มาฝากน้องเพิ่น
คักนั่น
สิเว้าบ่โอ้ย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  เฮียก็ถึกปานนี่ พี่น้องเอ้ย เอาเบะมาเยี่ยมยามถามข้าวน้องเพิ่น เบ้ไปเบ้น้องเพชรป่นะ
โดย
โห น้องเพชร เอามาอบกินน่าจะตัวเบ้นะ คือหลายแท้ ป้าพี่น้องเอ้ยลวดอยู่ ป้า คุณน่ะ เป็นฟูงแล้วไล่ไปใช่นั่นน่ะ ไล่เข้าป่าบ่โดนจังได
โดยไล่ให้เพิ่นไปหากินอยู่ป่า
ว่าเสือเรืองแล้วนี่คือมักแต่เนาะบ่ได้ชื่อมาเปลี่ยนให้เราก่อน โอ้ แล้วคือเอาอีนี่แม่พี่น้อง FC ถ้าจำได้ไปขายน้ำไม้แล้วก็ใช้ตัวนี้บ่
โดย
ปอ4-3 เดือนเนี่ยได้พี่น้องเลย ยังใช้เสือเหลืองคือเก่าแล้วอยู่ แล้วมักเลยเนาะน้องนางนี่ยังเปลี่ยนอยู่อันใด พี่น้องไง ตำมี
โดย
กินตอนเที่ยงๆโดยอันนี้ ผ่าเอาไว้นะพี่น้องบัดไปอาบน้องอาบน้ำ เนาะซื้อบักมูมาฝากน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ บ่เตียงก็ เล่นเข้ามาเลยเล่นหาไม้บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิหาอยู่ไสบาดนี้ ทั้งพ่อน้องก็บ่ได้ช่วยไม้บ่
บ่พ่อน้องบ่เป็น
พี่น้องเอ้ยผู้ละไล่ไปใส่ได้ไปแล้วละละอยู่ ว่าว่าสิขอเบ้แล้วอบกินว่าเฮงเฮงไปไวพุ่นน่ะป้าเจ้าผู้ผมว่ำไปเลย เข้าป่าเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคบัดนี้อ้ายสิไปเวียกต่อก่อน
โดย
ไปดินบุญอยู่ว่าบ่เลง
ไป
ไปอยู่ เว้ยพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อคืนนี้เกือบขาด
เกือบขาดนี่บ่ ผู้ว่าอะไรบ่
บ่ได้เตะ
ฮะ โอ้ ลึกแต่เสียนอาหารบ่
โดย
บ่ธรรมดาเลยเสือนี่
เกือบจนขาดไปนำ
เกือบจนขาด
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่
ขี่รถเมื่อก็อยากตีนเป้าเลยแหละ
โธ่ เดี๋ยวพวกไล่เกือบขาดนะ
บ่ได้
ไปในเฮ็ดหยังแน่ไปบุญนะ
ก็
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ
เอาไปมันมีหยังที่ชัดมักปุ้งบ่หรือมีหยังไปไปลิ้นนี่นะมัน
โดย สัตว์หมกปุ้งแล้วก็ ถ้าว่าหมู่ชวนไปกินน้ำก็ไป
อ๋อ
ไปนำหมู่ไปกินหั้นนะ
เข้าวงเข้าอันนั้น
โดยเขาวงหั้นแหละ เมื่อคืนนี้พอดีว่าเจอหมู่หั้นน่ะแล้วหมู่ก็ชวนไปกินเบียร์นำเพิ่น
โดยกินกันให้แต่พอดีเด้อ
โดย
อย่าเมาจนเกินไปนะพี่น้องกินเหล้ากินเบียร์
โดย น้องกิน2-3จอกแล้วน้องก็เมื่อหั้นนะ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงใช่
โดย
เมามาแล้วมันยากอันตราย ตื่นมาไปโผล่อยู่บ้านพักมันบ่แห้งอีก ระมัดระวังเด้อ
โดย
เอาอันนี้100,000เอาไว้ไป
โดยขอบใจละลาย
ไปสัตว์มักปุ้ง
โดย
เท่าไรอยู่พี่เพิ่นสัตว์
3 หน่วย 10
3 หน่วย 10,000เนาะซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสก็ได้ เอาดีใจน้ำน้องเอ้ยบัดนี้กำลังสิ หมอจ้อจั่นเข้ามาเรื่องบ้านเรื่องเฮือนเรื่องอันนี้เราก็ได้พี่น้องนี่เนาะ
โดย
สักหน่อยสักหน่อยก็เห็นเฮือนใหม่ของน้องนางแหละตอนนี้เพิ่นบ่ได้ จ้างหันจ้างนี่บ่คือบ่ได้เห็นนำไปทางทีมงาน
บ่ แบบว่าทางทีมงานบ่บุญเพิ่นก็สั่งมาเองหั้นนะ
บ่อันน่ะ อันทางไม่บิ๊กมี
ทางปลาไม่บิ๊กแบบว่า <laughs> ช่วงนี้ตกงานแล้ว
ตกงาน เอ้าเป็นจังคือว่าตกงาน
แบบว่าจีนเพิ่นบ่ได้ไปเอาแล้ว
บ่มีงานเฮ็ดแล้ว
บ่ยังมีงานเฮ็ดแต่ว่าจีนเพิ่นบ่ได้ไปเอาผิดล็อกเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปเอา
ผิดหลอก
โดย
อ๋อ
แบบว่า
ทางบ้านนี่ผิดหรอก
โดยทางบ้านน้องหั้นนะไปรับจ้างเพิ่นแล้วก็ทาง เด็กน้อยก็ไปนำแล้วเด็กน้อยบอกมาฟังหั้นนะแล้วเพิ่นก็บ่อยาก
ว่าไงเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่น
โดยแล้วเพิ่นก็บ่อยากไปเอาอีกหั้นนะเพิ่นไปเอาแต่บ้านนาหลวง
เอาเห็นเรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ผิดล็อกแล้วบ่มารับจ้อย
โดย
<sighs> ไปซะให้ไปต่อกันเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยสบายดีเด้อน้องเด้อสบายดีพี่น้อง
คอยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
โดย
ยังทันได้กลับดอกบืนอยู่อีกมื้อนึง
โดย
พี่น้องเอ้ยบืนนี่ก็สิอยู่แถวนี้แหละแต่มื้อนี้จะขึ้นไปเบิ่งทางเมืองนองกันก็สิทันบ่ทันก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนกับน้องนางเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี
เด้อสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยแดดแดดแดด